老师好，
老师好，我叫อลิสาหวังชื่อเสียง
我叫ยาดา พิทยาพรชัย
วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอ ห้า ประโยคที่มีคำว่ากัวแปลว่าเคยค่ะ ตุ้ยฮว่าบทสนทนา
你喜欢过他吗？คุณเคยชอบเขาไหม
我喜欢他ฉันเคยชอบเขา
你学过中文吗？คุณเคยเรียนภาษาจีนไหม
我学过中文ฉันเคยเรียนภาษาจีน
你去过海吗？คุณเคยไปทะเลไหม
我去过海ฉันเคยไปทะเล
你吃过芒果吗？คุณเคยกินมะม่วงไหม
我吃过芒果ฉันเคยกินมะม่วง
你吃过面条吗？คุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหม
我吃过面条ฉันเคยกินก๋วยเตี๋ยว 谢谢。
谢谢。